วันนี้นะคะทาง ส่วนราชการของอำเภอวังม่วงนะคะ ได้จัดกิจกรรมแบ่งปันสุขนะคะ ก็ส่งมอบผลผลิตนะคะ ของพื้นที่อำเภอวังม่วงเรานะคะมาให้พี่น้องได้ร่วมกันรับประทานนะคะ ตามคอนเซ็ปต์คือวังม่วงแบ่งปันสุขนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มาวันนี้ก็จะเป็นของกลุ่มแปรรูปปลาส้มนะคะ แปรรูปปลาของบ้านหาดเล็บยาวหมู่ที่ 8ตำบลวังม่วงนะคะ แล้วก็มีขนมไทยนะคะ ซึ่งเป็นขนมที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยนะคะ คือขนมตาลนะคะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ วันนี้มีทั้ง ทอดมันปลานะคะแหนมปลาส้มนะคะ ปลาส้มเอ็นไก่นะคะ แล้วก็ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้ทางท่านสัตดีอำเภอวังม่วงเนาะก็จะมาโชว์ฝีมือนะคะ การทำส้มตำนะคะ ที่รสชาติเนี่ยสุดยอดกว่าที่อื่นนะคะ แล้ววันนี้ทางท่านปลัดอำเภอนะคะ หัวหน้าฝ่ายปกครองนะคะ ของอำเภอวังม่วงนะคะ ก็ได้มาสาธิตนะคะ การทำการย่างการดัดปลาส้มนะคะ
จากปลาส้ม
ซึ่งจะเป็นเมนูสุขภาพที่ ชาววังม่วงเราอยากจะนำเสนอนะคะ ให้พี่น้องนะคะได้ นำไป ปรุงไปรับทานกันในครัวเรือนนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ
จะทำเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ
หัวใจ
ครับ
ผ่านเก็บได้น้ำหน้าเซเว่นไอ้จังบ่บังบ่แยงบ่เห็นสู่มือสู่เว้นเที่ยววี่เข้าป่าผ่านได้เหียมาโนความ
เดี๋ยวเป็นการสาธิตเรื่องของการ เครื่องปรุงนะครับ มีหอม แดง
บ่หูจักจักหน่อยติว่า
หอมแดงพอประมาณเนาะ
อายเขาของเขา
แล้วก็ กระชายเพื่อเป็นการดับกลิ่นดับคาว มีประโยชน์นะครับในเรื่องของโควิด -19 ครับแล้วก็มีพริกสดใส่เป็นเม็ดเลยครับ เพื่อความอร่อยความเผ็ดความซีดซาด
เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้ว
เป็นแบบนี้
โอเคแล้วห่อนะครับห่อเป็นงานแล้วก็เป็นย่าง
นี่เลยค่ะ
ปิ้งไฟ
น้อง
นะครับ
แล้วก็
แล้วก็มาอีก
พริกแหนม
ปิ้งแหนม
ที่ให้ตายก่อนคุณบ่จังสิคิดฮอดกัน บ่ไล่ไปก่อนอายก็บ่ทักแชทก็ตอบยากอ่านก็นานอาย
ครับ
บ่ฮัก
มี ขอหน่อย ไม่ถึง
แน่นะ
โอเค
ปานได้เหียมาโนหัวใจ ปานเก็บได้น้ำหน้าเซเว่นไอ้
ผลิตภัณฑ์ ปลาเป็นแหนมปลานะ รสชาติของหมู่แปดนี้อร่อย
สู่เว้นเที่ยววี่เข้าป่า ปานได้เหียมาโนความหัก
นะครับ
บ่หูจัก จักหน่อยติว่า
ย่างเสร็จแล้วก็ได้รูปแบบนี้ครับ
คนเป็นแฟนอายเขาของเขา
เออ
จังบ่หัวซา
แล้วทำไมมันสุกเออแล้วทำไมมันสุก
ปานได้
แกะโชว์นะครับแกะโชว์สัก
มา
แกะได้โชว์ นะครับธรรมชาติ ได้ เนื้อปลานะครับน่ากินมาก ครับ
บ่ไล่ไปก่อนอ้ายก็บ่ทักแชทก็ตอบยากอ่านก็นานอ้ายบ่ฮักกันแล้วติคือเป็นแนวนั้น เว้ามาเบิ่งแน่นา ปานได้เหียมาเนาะหัวใจ ปานเก็บได้นำหน้าเซเว่นไอ้จังบ่บังบ่แยงบ่เห็นสู่มือสู่เว้นเที่ยววี่เข้าป่าปานได้เหียมาเนาะความหัก บ่หัวจักจักหน่อยติว่าคนเป็นแฟนอายเขาของเขาทาสร้างบ่หัวสา ปานได้เหียมา เนาะ ปานได้เหียมาเนาะหัวใจปานเก็บได้นำหน้าเซเว่นไอ้จังบ่บังบ่แยงบ่เห็นสู่มือสู่เว้นเที่ยววี่เข้าป่าปานได้เหียมาเนาะความหัก บ่หัวจักจักหน่อยติว่าคนเป็นแฟนอายเขาของเขาทาสร้างบ่หัวสา ปานได้เหียมาคนเป็นแฟนอายเขาของเขาทาสร้างบ่หัวสา ปานได้เหียมา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล